ขอต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน สู่การประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบที่หนึ่ง ของนางประภาสีตาแพร่ พนักงานราชการ ตำแหน่งครูอาสาสมัครกศน อายุการปฏิบัติงาน ยี่สิบเอ็ด ปี โดยข้าพเจ้าขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัดการประเมินผลดังนี้ ตัวชี้วัดที่หนึ่งจำนวนข้อมูลสารสนเทศ ข้าพเจ้าได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศของสกร.อำเภอดอยหล่อ จำนวน สิบเอ็ด ข้อมูล ตัวอย่างดังต่อไปนี้ ข้อมูลงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อมูลสารสนเทศ งานการศึกษาต่อเนื่อง ข้อมูลสารสนเทศ ทะเบียนคุมสื่อหนังสือเรียน ข้อมูลทั่วไปของตำบลสันติสุขและตำบลยางคราม ข้อมูลผู้ไม่รู้หนังสืออำเภอดอยหล่อข้อมูลแหล่งเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ตำบลสันติสุข ข้อมูลปราชญ์ชาวบ้านนายอารามล่าทิพย์เป็นต้น ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ ปฏิทินการปฏิบัติงานข้าพเจ้าได้ร่วมกับครูกศน.ตำบลสันติสุขและตำบลยางคราม ในการรวบรวมข้อมูลพื้นฐาน สำรวจความต้องการของกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ เพื่อประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี นำแผนไปสู่การปฏิบัติ และดำเนินการตามแผนที่กำหนด และมีการประเมิน สรุป และรายงานผลการปฏิบัติงาน เป็นประจำทุกเดือน และข้าพเจ้ายังได้จัดทำแผนการปฏิบัติงานพัสดุซึ่งเป็นอีกหนึ่งภารกิจที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้เกิดความถูกต้องในการปฏิบัติหน้าที่ ตัวชี้วัดที่ห้า ร้อยละของผู้จบหลักสูตร การศึกษาขั้นพื้นฐาน ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่มีนักศึกษาในความรับผิดชอบที่จบหลักสูตร เนื่องจากนักศึกษาจำนวน สี่สิบสอง คนที่อยู่ในความรับผิดชอบ เป็นนักศึกษาที่สมัครเรียนในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งจะจบหลักสูตรในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวชี้วัดที่หก ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนนักศึกษาเข้าสอบ สี่สิบเอ็ด คน จากจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนจำนวน สี่สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปด ตัวชี้วัดที่เจ็ด จำนวนกิจกรรมโครงการในการส่งเสริมสนับสนุนประสานงานและติดตามผล ข้าพเจ้าได้ร่วมส่งเสริมสนับสนุนประสานงานในการจัดกิจกรรมโครงการต่างๆ และมีการสรุปผลการปฏิบัติงาน ขอยกตัวอย่างรายละเอียดกิจกรรมดังต่อไปนี้ งานการศึกษาขั้นพื้นฐานในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้าพเจ้าได้ร่วมกับครูกศน.ตำบล ประชาสัมพันธ์รับสมัครนักศึกษา ทั้งการลงพื้นที่รับสมัคร และการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทาง เฟซบุ๊ก ประสานงานกับหน่วยงานสาธารณสุข ยกระดับการศึกษาให้กับกลุ่มอสม.ตำบลยางคราม จัดกิจกรรมประถมนิเทศ วิธีไหว้ครู และจัดกระบวนการเรียนการสอนในทุกวันอาทิตย์ ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลยางคราม งานพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการกีฬาสกรเกมสานสัมพันธ์ฉันพี่น้องต้านภัยยาเสพติด ครั้งที่หก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการค่ายคุณธรรมจริยธรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้กับนักศึกษาสกรอำเภอดอยหล่อ โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน พัฒนาทักษะการเรียนรู้เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต งานการศึกษาต่อเนื่อง รวมจัดและนิเทศการจัดกิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนของสกรตำบลทั้งสี่แห่งในสังกัดสกรอำเภอดอยหล่อในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งหลักสูตรระยะสั้น หลักสูตรชั้นเรียนวิชาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การจัดการศึกษาเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยร่วมกับครูกศน.ตำบล สำรวจความต้องการ ประสานจัดหาวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถ จัดหาวัสดุอุปกรณ์ในการฝึก ดำเนินการจัดกิจกรรมตามแผนงาน เบิกจ่ายงบประมาณตามกรอบเวลาที่สกรจังหวัดเชียงใหม่กำหนด และเก็บรวบรวมรายงานผลการจัดกิจกรรม เพื่อจัดทำข้อมูลสารสนเทศของงานการศึกษาต่อเนื่องต่อไป ตัวชี้วัดที่แปด จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน ข้าพเจ้าร่วมจัดกิจกรรมและโครงการตามนโยบายเร่งด่วน และโครงการสำคัญประจำปีของสกรอำเภอดอยหล่อ ตัวอย่างเช่น การประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเงิน การรวบรวมจัดทำหลักสูตรงานการศึกษาต่อเนื่องจำนวน ห้าสิบเจ็ด หลักสูตร เพื่อขอรับความเห็นชอบจากสกรจังหวัดเชียงใหม่ โครงการความร่วมมือการผลิตผู้ดูแลผู้สูงอายุ ระหว่างกรมส่งเสริมการเรียนรู้และกรมอนามัย การคัดเลือกผลิตภัณฑ์ชุมชนต้นแบบ เพื่อรับการคัดเลือกเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนต้นแบบระดับจังหวัด วิชาการสานดอกจากตอกไม้ไผ่ ตัวชี้วัดที่เก้า จำนวนงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติงานในหน้าที่อื่นๆ ดังนี้ งานพัสดุ ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่พัสดุ รับผิดชอบการจัดทำเอกสารเบิกจ่ายเงินงบประมาณ ให้ถูกต้องตามระเบียบพัสดุ โดยในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา ได้ดำเนินการจัดทำการเบิกจ่ายเงินงบประมาณ
จำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบ ชุด
งานส่งเสริมภาคีเครือข่ายและกิจการพิเศษ ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมภาคีเครือข่ายและกิจการพิเศษ ประสานงานกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่อำเภอดอยหล่อดังนี้ ปฏิบัติหน้าที่พิธีกรในกิจกรรมต่างๆของส่วนราชการในอำเภอดอยหล่อ เช่น วันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมาชิกในราชวงศ์จักรี งานกีฬาประจำปีของเทศบาลตำบลสันติสุข งานกีฬาสี่สิงห์ตำบลของอำเภอดอยหล่อ พิธีเปิดหอประชุมอำเภอดอยหล่อ พิธีเปิดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวตำบลดอยหล่อและประเพณียี่เป็งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของอบต.ดอยหล่อ พิธีมอบโฉนดเพื่อการเกษตรเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดเชียงใหม่ พิธีกรงานบุญต่างๆของวัดหนองเหียง เป็นต้น ร่วมกิจกรรมต่างๆของหน่วยงานราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถานศึกษาในพื้นที่อำเภอดอยหล่อ เป็นคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามผลการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอดอยหล่อ เป็นคณะกรรมการติดตามและประเมินผลแผนพัฒนาองค์การบริหารส่วนตำบลดอยหล่อ เป็นคณะกรรมการดำเนินการของสหกรณ์เครดิตยูเนียนดอยหล่อจำกัด และร่วมเป็นวิทยากรของหน่วยงานภาคีเครือข่ายต่างๆในพื้นที่อำเภอดอยหล่อ
งานบุคลากร เข้าร่วมรับการอบรมโครงการพัฒนาบุคลากรต่างๆ ที่ทาง สกร.อำเภอดอยหล่อจัดขึ้น เข้าร่วมการประชุมบุคลากรเป็นประจำทุกเดือน และการประชุมเฉพาะกิจในการเตรียมการจัดกิจกรรมต่างๆทุกครั้ง เพื่อร่วมกันวางแผนการจัดกิจกรรม การเบิกจ่ายงบประมาณ การหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในการดำเนินงานของ สกร.อำเภอดอยหล่อ
งานประชาสัมพันธ์ ประชาสัมพันธ์งานของสกร.อำเภอดอยหล่อ ผ่านช่องทางสื่อสารออนไลน์ต่างๆ และในการปฏิบัติหน้าที่พิธีกรในโอกาสต่างๆของหน่วยงานภาคีเครือข่ายในพื้นที่อำเภอดอยหล่อ เพื่อประชาสัมพันธ์ผลงานและภารกิจในการจัดการศึกษาของสกร.อำเภอดอยหล่อ และสกร.ตำบลในสังกัดให้เป็นที่รู้จักของสาธารณชน ข้าพเจ้าขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมการนำเสนอผลการปฏิบัติงานของข้าพเจ้าในครั้งนี้ ข้าพเจ้าจะน้อมรับคำแนะนำของคณะกรรมการทุกท่านไปปรับปรุงการปฏิบัติงานในโอกาสต่อไป ขอบคุณค่ะ